ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะวิก็จะมา unpack unbox นะคะ กล่องกับของที่วิสั่งมานะคะ จาก Shopee นะคะ แล้วก็ร้านต่างๆที่วิสั่งมา เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าได้อะไรมาบ้าง เริ่มจากกล่องแรกเลยนะคะ มาดูกันว่าเป็นอะไร อันนี้จะเป็นกรรไกรตัดกิ่งไม้นะคะ อันนี้ส่งมาเร็วมากเลยนะ วิเพิ่งกดไปเมื่อคืน เมื่อวาน ไม่เกินวันหนึ่งอะค่ะ ได้แหละ แต่มันมินิมอลมากเลยนะคะ สีขาวสวยมาก เอามาตัดกิ่งไม้ใบไม้ของวินะคะ ชอบมาก ถูกใจ ส่งเร็ว อันนี้ให้5ดาวแน่นอนนะคะ ชิ้นต่อไป มาดูกันว่าเป็นอะไรนะคะ ชิ้นนี้เป็นเสื้อนะคะ เสื้อยืดน่ารักมาก เดี๋ยวแกะให้ดู เป็นเสื้อยืด oversize น่ารักมาก น่ารักมาก ชอบมาก อันนี้ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ชิ้นที่3แล้วนะ ชิ้นนี้ส่งโดยคุณเจรามี่นะคะ ร้านเจรามี่หรือเปล่า เจ้าของร้านต้องสวยมากๆแน่ๆ ชิ้นนี้ ว้าว เป็นน้องกระบองเพชรค่ะ อันนี้ชอบมากเลย จริงๆแล้วอันนี้นะคะ เดี๋ยวก่อน จริงๆแล้วอันเนี้ยวีสั่งมา3ตัวนะคะ ตัวหนึ่งให้หลาน ตัวหนึ่งให้เพื่อน เพราะเป็นวันเกิดเพื่อนนะคะ และอีกตัวหนึ่งก็สั่งให้ตัวเอง เพราะชอบมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวลองมาเล่นดูนะ น้องน่ารักมากจริงๆ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเต้นได้แล้วก็พูดตามเราได้นะคะ เดี๋ยวมาลองเล่นกันดูนะ ดูก่อน อ๋อ ต้องเปิดก่อนค่ะ เปิดแล้วนะ น้องเต้นได้ค่ะ น่ารักมากค่ะ ให้น้องพูดตามเรานะ น้องพูดได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน สวัสดี อ้าว ยังไง สวัสดี ชอบมากค่ะ ถูกใจมาก ตัวนี้น่ารัก รักเลย อันนี้ชอบนะ อันนี้อะไรเอ่ย เดี๋ยววางน้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาแกะถุงถัดไปกันนะคะ ถุงใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไรนะคะ ใหญ่มากๆเลย ข้างในคืออะไร เป็นถาดมินิมอลนะคะ เดี๋ยวก่อนขอปิดน้องก่อนนะคะ อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ แต่ว่ามันใหญ่กว่าที่คิดไปเยอะเหมือนกันนะ อันนี้สั่งมาเป็นถาดมินิมอลนะคะ ก็จะใส่พวกของในครัวหรือว่าจะเป็นของบนโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ หรือจะเป็นของตั้งโชว์ก็ได้นะ แต่ถูกใจค่ะ ถูกใจ แต่ที่คิดไว้ไม่ได้คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่แพงนะ สั่งจากใน Shopee นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปร้านไว้ให้นะคะ รู้สึกจะ300กว่าบาท อันนี้นะคะ ถาดแบบนี้ น่ารักมากค่ะ แต่ว่าก็รอของสักพักนึงเลยแหละ เพราะมันเป็นของ pre-order นะคะ แต่ร้านนี้มีแต่ของน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววิจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง มันคือแจกันนะคะ แต่ว่ามันกระปุกกระปิกไปนิดนึง ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นแก้วนะ แต่มันเป็นแค่พลาสติกนะคะ แต่ก็โอเค ก็ถือว่าคุ้ม เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ถึง100 ประมาณ 60 กว่าบาทนะ อันนี้เป็นร้านเดียวกัน แต่ก็โอเค ถือว่าน่ารักอยู่ คุ้มค่านะคะ คุ้มราคา Unpack จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดของดีกว่า เราจะย้ายต้นไม้นะคะ มาใส่ในเจกันนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปเอาน้ำหอมนะคะ มาใส่ในถาดนี้กันนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ คือพลูด่างราชินีหินอ่อนนะคะ จริงๆตอนซื้อมาไม่ได้ใส่มาในน้ำนะคะ จะเป็นดินพร้อมกับตัวกากมะพร้าวนะคะ จริงๆต้นใหญ่จะอยู่ในห้องนอน อันนี้ก็ตัดกิ่งเขามาแล้วก็เอามาเลี้ยงในน้ำนะคะ แต่ตอนนั้นน่ะยังไม่มีแจกันก็เลยตัดขวดพลาสติกเป็นขวดน้ำอะค่ะ มาใส่น้องไว้ก่อนนะ เพราะว่าตั้งใจอยากเลี้ยงในน้ำ ส่วนอันนี้งงไหมคะว่าทำไมต้องเขียนว่าน้ำต้นไม้ พอน้ำจากก๊อกอะค่ะกลิ่นคลอรีนมันค่อนข้างแรง คิดว่ามันน่าจะไม่ดีกับน้อง วีก็จะใส่น้ำอะค่ะ พักไว้ก่อนทิ้งไว้สักคืน2คืนนะคะ แล้วก็ค่อยเทใส่ตัว ฝักบัวรดน้ำนะคะ หรือว่าใส่ฟอกกี้นะคะ เพื่อไปฉีดน้องนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำที่พักค้างคืนไปแล้วนะคะ วีก็จะเอามาใส่แจกัน ใส่ประมาณนี้พอนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ย้ายน้อง จริงๆตอนที่เอาน้องมาใส่อะ รากน้องอะไม่ได้ยาวขนาดนี้นะคะ อันนี้จะเห็นว่ารากน้องงอกขึ้นมาใหม่ค่อนข้างเยอะเลย มันก็จะสวยกว่าเดิมนะทุกคน เป็นไง จากเดิมที่เป็นขวดพลาสติกตัด ก็มาใส่แจกันมินิมอลนะ สวยดีนะคะ น้องพลูด่างราชินีหินอ่อนของวินะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ ก็เขาก็จะเลื้อยไปตามธรรมชาติเขาเลยนะ เดี๋ยววิเอาไปวางที่เดิมก่อน ตามกันไปค่ะ วางน้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ปัจจุบันมันก็จะเป็นหน้าตาโล่งๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ มันใหญ่มากอะทุกคน มันใหญ่กว่าที่วิคิดไว้เยอะอะค่ะ ในรูปมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนนะ ก็จะเอาไว้มุมนี้นะคะ ก็นาฬิกา ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน